เก็บมะม่วงก่อนเด้อท่านผู้ชมมะม่วงยายแม็กขโมยเก็บเลยแหละ ดูสิ นี่ ไม่ได้ เรียงแรงเลยไม่โดนลูกอ่ะ เหนียวจังว่ะ นี่ โอเคหนึ่งลูก มันต้องตีอันนี้แหละ นี่รังนกเบ้อเลย รังนกไม่รู้ โอ้ยไม่ได้ ถ้ามีที่ตะกร้อมานะมันจะง่าย ไม่มีตะกร้อ ไม่ได้เลยว่ะ เมื่อกี้ลูกไหนอันหนึ่ง ลูกนี้ มันอยู่ นี่ไงหนึ่ง นี่ สองหน่วยแล้ว อีกอันหนึ่งเอาอีกสามอันพอ ไหนเมื่อกี้น่ะ ลูกไหนอยู่แถวไหนนี่ นี่ สามห้องหอม เนี่ยดูสิ มะม่วง สามลูก ไปเก็บผักบุ้งต่อ นี่ เห็นไหม มะม่วง เก็บผักบุ้งต่อเนาะ ดูสิลมไหม ไปเก็บไปผัดนะผู้ชมดูสิ ทางนั้นเลยดูสิ ดูทางด้านโน้นสิ โอ้ผักบุ้งงามแท้ มันเจอน้ำฝนด้วย เนี่ยดูสิ ยอดผักบุ้ง ธรรมชาติแท้ๆเลย ดูสิ งามสดสวยแท้แน่นอนเลยดูสิ ผักบุ้งโห โอ้ยดูสิ มีใครมาเก็บแล้วนี่ร่องรอยมีคนเดินเก็บ โอ้ยสะอาดสะอ้านหมดเลย อ่อนด้วยยอดมันอ่อนมากเลย เนี่ยดูสิ พอแล้วเนาะ ดูสิงามมากเลย งามเหลือเกินท่านผู้ชมจ๋าดูสิ โอ้ย ธรรมชาติให้แท้ๆเลยดูสิบรรยากาศ ท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามจริงๆ สวยอย่างยิ่งปะกลับบ้านเราดีกว่าเนาะ ดูบรรยากาศสิ สวยงามมากเลย โอ้ย ดูในน้ำสิเห็นไหม โอ้ยยอดอ่อนมากเลย มะม่วงสามหน่วยเอาไปด้วยนี่ เก็บไปกินที่บ้าน สุดยอด ปะกลับบ้านเรา ไปดูบรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นๆ ดูต้นนี้มันออกลูกอ่ะเนี่ย เห็นไหม ใกล้ๆเลยโอ้ยลมพัดโชยๆมา มะม่วงดกแท้ๆเลย ดูเมฆสิมืดหมดเลยท่านผู้ชม ฝั่งนู้นน่ะ มันเหมือนจะตกแต่มันลอยไปทางด้านนู้นแล้วน่ะ สุดยอดเลยฝนฟ้ามาตกต้องตามฤดูกาล โอ้ดูสิ ดูต้นไม้ 3-4 ต้นนี้สิ อายุเป็นร้อยร้อยปีเลยท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยดูสิ ผมเกิดมาก็เห็นเลยโตมาก็เห็นอยู่ตอนนี้เลยยังสง่าอยู่ตรงนู้นนกเอี้ยงมันเกาะอยู่บนนู้นน่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เจอมะม่วงต้นนี้อีกแล้ว มะม่วงต้นนี้ก็ ดกเหมือนกันนะ เนี่ยดูสิท่านผู้ชม ดกมากเลยดูสิ ดกมากเลย มันออกฤดูกาลไหนเนี่ย ดกจริงๆเลยปะกลับบ้านเราต่อ ดูเสียงเขียดร้อง ธรรมชาติดีแท้เลย ผู้ชมดูสิรังนกเห็นไหม มันสร้างไว้สวยงามมากทีเดียวดูสิ ธรรมชาติแท้ๆเลยท่านผู้ชมจ๋า ก็สร้างรังอย่างสวยงามทีเดียวปราณีต โอ้ยถ้าเปรียบทุกวันก็เหมือนบ้านโมเดิร์นนั่นเองดูสิ เขาจะมาพักเขาจะมานอนในนี่แหละ ดูสิ เห็นไหม เขาสร้างรังอย่างเป็นธรรมชาติเลย ประณีตสวยงามทีเดียว สี่รังท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ โอ้ เมื่อกี้เขานอนเข้าไปแล้ว พอเรามามันตกใจตื่น เนี่ยดูสิ ดูมะกรูดดกมากนะผู้ชม ดกจริงๆ เป็นพวงพวงเลยมะกรูดนะ ดูสิ โอ้ สวยงามจริงๆ ดูใบมันสิท่านผู้ชม โอเค ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ทุ่งนายามค่ำๆ สวยงามทีเดียว สวัสดีครับ นกก็สร้างรัง ดูสวยงามตามธรรมชาติจริงๆ ท่านผู้ชม ดูสิ สวยสวย เขาสร้างรังของเขาเองนะ เนี่ยดูสิ สวยงามตามธรรมชาติจริงๆ นู่นไง